โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
ครับนี่เรากำลังเดินมาบนเนินที่เป็นเนินเขา
ครับนี่เขาก็ไล่ขึ้นมาแล้ว
เราก็จะเห็นทิวเขาโดยรอบนะฮะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของ English Pub
อ๋อมุมนี้ใช่ไหมอาจารย์
ผับสไตล์อังกฤษเลยครับ
อ่า
Take view 210 องศานะครับ
โอ้โหอาจารย์
ลม
แจ่มเลยนะเนี่ย
เอื่อยๆนะครับ ก็เป็นที่ ผ่อนคลายนะครับความเครียด
อ่า
ออฟฟิศซินโดรมนะฮะปัญหา
อาจารย์กลับมาระบายที่นี่ซะ
ทุกอย่าง ใช่ครับก็ เป็นบ้านหลังที่สอง
ครับ
สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับอย่างที่เห็น
อืม
รอบๆจะเป็นภูเขาหมดเลย
ครับ
เขียวหมดเลยครับ
ก่อนที่มาอาจารย์นึกไงถึงมาได้ที่แปลงนี้อาจารย์
ที่วันนี้จริงๆผมชอบที่วันนี้มานานแล้ว
ครับ
นะครับที่วันนี้เนี่ย มีสภาพเขาเรียกว่าทาง topography เนี่ย
อ่า
ที่ไม่แฟลต
อ่าใช่
แต่ก็ไม่ชันกันไปนัก
ครับ
เป็นเนินเขาเตี้ยๆครับ
อืม
ก็ทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมการก่อสร้างก็ไม่ยากเกินไป นะครับ ถ้าเกิดมีความลาดชันเกินไปเนี่ยบางทีคนอยู่นี่ก็จะเดินไม่ไหว
อ่าถูก
นะฮะแล้วก็ ที่นี่เนี่ย พื้นที่กว่า 60% เนี่ย
ครับ
ใช้เป็นระบบนิเวศนะครับ
อืม
มีอาคาร คอนโดแค่4หลังเอง
อ๋อเหรออาจารย์ตรงนี้
ครับที่เหลือก็เป็น glass house เป็น สวนสัตว์เล็กๆนะครับสำหรับคนที่รักสัตว์
ครับ
ตอนนี้หลายๆที่เนี่ยคนรักสัตว์เนี่ย พาหมาแมวเข้าไม่ต้อนรับ
โอ้อาจารย์ อ่า
ที่นี่เราต้อนรับเพราะว่า
ครับ
เรามีสวนสัตว์ใช่ไหมเรามีซูเรามีม้า
อ่าใช่อาจารย์
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสัตวแพทย์เนี่ย มาตรวจ
มา
ม้าเราอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ บางทีเนี่ยถ้าท่านต้องการเราก็สามารถมาฉีดวัคซีนที่ได้เอาหมาแมวท่านมาฉีดได้
ครับ แล้วอย่างสมมติว่าผมมีหมาเงี้ยผมก็เข้าในบริเวณได้เลยจ้ะโอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
ได้ครับก็จะมีถ้าหมาตัวใหญ่ก็มีกรงให้อยู่ครับ
อ่า
คือก็จะมีอีก section หนึ่งที่เรียกว่าเป็น mini zoo นะ
ครับ
มีแกะ มีแพะ
อืมแกะแพะเรามีอยู่แล้ว
มีพวก กวางเนี่ยฮะที่เป็น
ครับ
สัตว์เลี้ยงซึ่ง ไม่ธรรมดาแก่เด็กนะครับ
โอ้สำหรับเรื่องการก่อสร้างแฟนๆก็รู้อยู่แล้วระบบของอาจารย์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ เร็ว
เร็วนะฮะแล้วก็แข็งแรงมากนะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับทีนี้สุดท้ายแล้วก็ ที่สำคัญคือ ในราคาที่ เอื้อมถึง
อ่า
น่าจะถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ
เพราะอาจารย์สไตล์ <laughs> ครับ
อากาลิโก ไฮโซ
low cost
low cost นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นภาระนะครับแล้วก็หลายๆคนมาอยู่กับเรานี่
อาจารย์คิดดูนะฮะ low cost เนี่ยนะฮะแล้วได้ทุกอย่างที่เราพูดถึงเมื่อที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ
ครับ
อาหารอากาศ นะฮะ
อารมณ์ ออกกำลังกาย
ทุกอย่างเลยนะ
อายุรเวชมีหมอด้วย นะครับ
เพื่อนบ้านนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขายังมีความรู้สึกแบบ
งั้น
สามารถเข้าผับได้ทั้งวัน
ดูพรีเมียร์ลีกได้ทุกแมตช์
อ่า
ถ่ายทอดสดทุกแมตช์
<laughs> นี่จะหาได้ที่ไหนอาจารย์
แมนยูลิเวอร์พูล
ครับ
สายแดงเดือดก็เดินมาเดือดที่นี่นะครับ
อ่านะฮะ
ก็นะครับมาขี่ม้ามาอะไรเนี่ยก็วันนี้วันแรกวันวาเลนไทน์ก็เริ่มต้นแล้วนะครับ
อืม ครับโอ้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับโครงการอีกโครงการหนึ่งของอาจารย์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอ๋อ
ยอดเยี่ยมเลยแล้วข้อสำคัญคือ
นี่
ใครจะเชื่อครับว่าท่ามกลางวิกฤตโควิดเนี่ย
ครับ
ยังมีผู้กล้า ที่ไม่กลัวโควิดเลย
อ่า
เปิดโครงการตอนนี้
ผมได้ข่าวว่าตอนนี้คนจองเยอะเลยนะอาจารย์
ก็เยอะแล้ว
แฟนๆต้องรีบๆหน่อยแล้วนะ <laughs> นะฮะช้าอดไหม
อดแน่นอน
นะแต่อย่างนี้แต่จริงๆแล้วทำเลสถานที่นี่เยี่ยมเลยนะ
ครับ
อาจารย์ แล้วผมขับรถมาวันนี้นะฮะ ไม่นาน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวถ้ามอเตอร์เวย์เปิดจะเร็วกว่านี้อีก
ประมาณ ก็ชั่วโมงกว่า
ครับ
ถ้าปกติก็ประมาณ2 ชั่วโมงแต่พอมอเตอร์เปิดเนี่ย ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง
อืม
นะแต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเปิดให้บริการ 45 นาที
45 นาที
ถึงปากช่อง
อ่า
นะฮะ
อ่า
ประมาณนี้อีก15 นาทีก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
10 ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่คุณมาสัมผัสกับความสุขทุกอย่างเลยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับบางทีรถติดในกรุงเทพนี่มากกว่าชั่วโมงอะบางทีผมไปทำงานที่มหาลัยเนี่ย
นะฮะ อ่า ครับ
ติด2 ชั่วโมงครึ่ง
หมดไปเฉยๆ
บางวัน <laughs> นั่งอยู่รถ
นะฮะ
หลังจากที่เหมียวเห็นแบบของ The Castle แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าแบบคือร้องว้าวอะค่ะ นอกจากทำเลจะดีแล้วนะคะ ข้างหน้าติดภูเขาข้างหลังติดภูเขามองเห็นวิวแบบพาโนรามาแบบ 360 องศานะคะ แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราได้ดีมาก สไตล์อังกฤษนะคะ และสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะคะ มีเลี้ยงแกะ มีเลี้ยงแพะ เหมือนเป็นคอนโดมิเนียมในฝันนะคะ แล้วก็คือในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยมันใช่เลยอะเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเราอยู่ที่เมืองไทย แต่เหมียวว่าในมุมของเหมียวเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ ที่เราอยู่เมืองไทยแต่เหมือนมีบ้านหรือมีคอนโดมิเนียมอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ครับที่นี่ เต็มด้วยสรรพสิ่งสรรพสัตว์และสิ่งมีชีวิตครับมีพี่แกะอารมณ์ดีเนี่ยครับ มีความสุขเหลือเกินนะครับพี่ม้าอารมณ์ดีนะครับที่นี่มี riding club นะครับมีคลับสำหรับคนที่รักการขี่ม้าเด็กๆนะครับ มีโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบมี sport club มีทุกอย่างพร้อมครับ ความฝันคืออะไรครับความฝันคือทำให้คนอยู่ที่นี่เนี่ย มีอายุยืนเฉลี่ย100 ปีเป็น Blue Zone แห่งที่ 6 ในโลกครับต่อจากโอกินาวา เราเดินใกล้แล้วครับตอนนี้อาจจะไม่ถึง100 ปีครับ90 ปี95 ปีได้นะครับ เราเดินไล่ล่าหาความฝันครับ ความหวังความฝันเป็นของฟรีครับ ทุกครั้งที่ผมดูภาพจากโดรนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชีวาแซงจูรี่ หรือที่เดอะคาสเซิลเนี่ย หัวใจผมพองโตครับ เราไม่ได้พูดเล่นๆครับ เราจริงจังทุกอย่างที่เราพูดออกไป คำพูดเป็นนายคนครับเป็น commitment เป็นสัญญาที่เราให้กับตัวเองและให้กับ บรรดาแฟนๆชาวคนรักบ้านที่อยากมีอายุยืนยาวครับ ที่นี่ก็เป็นชุมชนที่น่ารักครับ ที่เงียบสงบนะครับสุขภาพนะครับ พอสัก 2-3 ทุ่มก็ทุกคนก็จะเงียบแล้วนะครับผมก็จะเดิน จงกรมนั่งสมาธิของผมนะครับ แต่ในการจาก The Castle ก็เป็น Gen X ที่ยังชอบไปที่ผับ ไปดื่มไวน์สักแก้วหนึ่งนะครับ เบียร์สักหนึ่งพายนะครับ ไปดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับไปฟังเพลงเพราะๆนะครับของ Beatles Bee Gees นะครับ ของ Tom Jones นะครับ ของจอห์นเลนนอนนะครับที่ผมชอบของอีริค แคลปตันนะครับ Wonderful Tonight วันนี้เป็นวันที่ จะอยู่ในหัวใจผม Nostalgia และมีความสุขคือ Serenity ครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ ทุกอย่างได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับเรานับหนึ่งที่ The Castle ผมเชื่อว่าอีก2 ปี The Castle ก็จะเหมือนที่นี่นะครับ ก็เต็มไปด้วย สีสันและสิ่งมีชีวิตนะฮะสรรพสิ่งเต็มด้วยความสุขสุขภาพดีครับไม่กลัวโควิด -19 ไม่กลัวโอไมครอนที่นี่โอโซนอันดับ 7ของโลกครับ มีอาหารที่ยอดเยี่ยมมีสังคมที่ยอดเยี่ยมครับ ไม่ได้ดีกว่านี้ครับสำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้ครับก็ มีความสุขครับหวังว่า Wish you were here คงอยู่กับเราที่นี่ครับหรือมาเยี่ยมเราก็ได้ครับ ถ้าอยากมีสุขภาพดีนะครับสำหรับโดยเฉพาะยิ่งคนเป็นโรค NCD ความดันเบาหวานหัวใจ มันพอกตับนะฮะ fast track stroke มะเร็งขั้นแรกที่นี่ครับคือจุดที่ต้องมาครับวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยม ของโลกเล็กๆใบนี้ครับ โลกสีน้ำเงินเล็กๆ Blue Planet วันแห่งความรักครับวันนี้คนทั้งโลกให้ความรักแก่กันครับวันนี้ผมก็ส่งความรักของผม ให้กับทุกท่านนะครับ รัก กับคนที่อยู่รอบตัวเรารักเพื่อนร่วมโลกเราครับก็มีความสุขครับ ก็ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ใน แฟนเพจ Facebook คนรักบ้านครับวันนี้ผมขออนุญาต ชื่นชม ระบบนิเวศที่ยอดเยี่ยมของชีวาแซงแล้วก็ The Castle ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ